ครับก็สวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำเอาสูตรตัวเลขนะครับสูตรตัวเลข2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่าง ก็ ตัวนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ นะ ผมทำมาก็ผ่านมาก็10 งวดนะครับแต่ยังไม่เคยได้ลงให้นะครับเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะเป็นการทดลองนะครับ ก็เอาไปดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ ส่วนนะครับตัวเลขนะครับที่คำนวณออกมานะครับโดยมากจะมานะครับ ด้านนี้จะมาเพียง2ตัวนะครับด้านตัวนี้น่าจะตัดทิ้งได้นะครับตัวนี้น่าจะตัดทิ้งได้นะครับเพราะว่า ให้สังเกตดูนะครับว่าจะมาเฉพาะ ด้านบนมี3ตัวนะด้านล่างมี2ตัวนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรใหม่นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับว่าจะ เดินต่อหรือไม่นะครับก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ครับก็สูตรของเรานะครับท้ายคลิปก็จะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ4นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ4บวก3คงที่ได้มาที่เลข7นะครับ7บวก3นะครับ7มาบวก3เราก็ได้มาใน0 0บวก2ได้มาที่เลข9นะครับ เราใช้ ใน0กับ9นะครับ0บวก2นะครับเราก็ได้มาในเลข2นะครับก็ มี0 9 2นะครับด้านนี้นะครับด้านนี้เราใช้ หลัก10ล่างนะครับ6นะครับบวก2คงที่นะครับได้มาที่เลข8นะครับ8แล้วก็ลดแต้มเป็นเลข7นะครับ8บวก3นะครับ ตามธรรมดาบวก5นะครับแต่ผมก็ลืมนะครับ ครับตัวเลขที่ออกมานะครับ8นะครับ05ล่าง08นะครับสูตรนี้เป็นสูตรล่างนะครับ เดินล่างอยู่ประจำนะครับก็ แนะนำให้ท่านสมาชิกให้เข้าใจว่าสูตรนี้เดินล่างนะครับ805นะครับล่าง08นะครับใช้8บวก3ได้มาที่เลข1 1บวก3นะครับเราได้เลข4กับ3นะครับลดแต้มลงมานะครับ ตัวนี้ยังไม่ต้องคิดนะครับเอาไว้ก่อนนะครับส่วนด้านนี้นะครับเราใช้0นะครับ0บวก2เราก็ได้2 1ลดแต้มลงมานะครับ ถ้าบวก3นะครับเราก็ได้มาที่เลข5นะครับถ้าบวกมาที่เลข5เราก็ได้มาที่นะ เลข5เราก็ได้มาที่เลข7แต่เรา ยังไม่บวกนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ093ล่าง14นะครับเราเข้าที่14นะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับสูตรของเราก็ อันนี้เดินบนมา1งวดนะครับเข้ามาที่96นะครับตามธรรมดาเราใช้2ตัวนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่47นะครับ47ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่92ล่างนะครับ92นะครับอันนี้ก็เข้ามาที่417ล่าง80นะครับเข้ามาที่17แล้วครับ80บนล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่52บนนะครับ ครับก็มาดูกันต่อนะครับเพราะว่าหลังๆมาก็รู้สึกว่าจะเดินบนมากกว่านะครับก็เดินล่างนะครับ เดินล่างมากกว่านะครับเพราะว่าผมก็มาเช็คออกมามันดูออกมาแล้วก็รู้สึกว่าจะใช้เลขเพียง2ตัวนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับก็ เราก็ได้มานะครับ78นะครับด้านนี้เราได้1กับ0นะครับ เราไม่ต้องเอาด้านนี้เราไม่ต้องเอานะครับก็ลองดูก่อนนะครับว่าจะเดินไหมนะ ตอนเลขที่ออกมานะครับ417ล่าง80แล้วเข้าที่80ล่างแล้ว17บนนะครับก็ถือว่าเข้าล่างนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่55ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่73ล่างนะครับก็บนล่างนะครับ งวดที่แล้วก็เข้ามาที่99นะครับ907ล่าง99นะครับก็เข้ามาที่เลข9นะครับ99นะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เราใช้9นะครับเลข9บวก3คงที่เราก็ได้มาที่เลข2 2บวก3นะครับเราก็ได้มาที่เลข5นะครับ5แล้วก็ลดแต้มเป็นเลข4นะครับ5กับ4นะครับขาดไม่ได้นะครับ เรากันเอาไว้คือเลข5บวก2นะครับได้เลข7นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้9นะครับยกมาบวก2คงที่นะครับเราก็ได้มาที่เลข1แล้ว0นะครับ ส่วนเลข4เราตัดทิ้งได้นะครับว่า จะมาหรือไม่นะครับถ้ามาก็มาที่47นะครับ ก็ลองไปดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับก็มีนะครับ15 14นะครับแล้วก็05 04ตัวเน้นๆนะครับมี4จุดล่างนะครับ อันนี้ก็เป็น17ก็07แล้วแต่จะชอบนะครับ45นะครับ45แล้วก็44 47นะครับตามที่เราจับหมดทั้งชุดนะครับ แต่เน้นๆออกมาคือ4ชุดนะครับ15 14แล้วก็04 05อะไรก็ว่านะครับ ตามที่เลขที่เราคำนวณออกมาก็ได้ดังนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามาแนะนำสูตรใหม่นะครับเพราะว่าเข้ามาเพียง10งวดนะครับ10งวดก็เดินบนมา2งวดนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับแต่ชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เลขที่เดินมานะครับ4กับ5 5กับ4 4กับ5นะครับด้านนี้ก็ พูดง่ายๆนะครับเราใช้ 4ตัวนะครับ51นะครับ41นะครับ50 40นะครับก็ พิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ